โอ้ยคันนี้ ยุบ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  อู้
อุ้ยอู้อู้
อู้ จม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 
พอดึงขึ้นมา
ใส่เบ็ดยักษ์ไว้ คันหนึ่งครับผมพี่น้อง อยู่ในห้วยนะครับเนาะห้วยบัวครับผม ครับผมกะสิเดินใส่ต่อครับผมไป พี่โอม หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ เอาหวัดดีหวัดดีนะครับพี่โอมหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
ทำไรทำไร
สูบน้ำไปไป สูบน้ำใส่เข่าครับผม
จอบ จอบ
เดี๋ยว สูบน้ำใส่เข่าตรงนี้นะครับเนาะน้ำก็
เอามีละ
มาหอดมีอยู่ในกระเป๋าพอ
เอา
เขาก็เริ่มเจียวงามแล้วครับพี่น้อง
ลำบากกับบัวแทงใหม่ ตุก เดี๋ยวจะซับใหม่เป็นทำ
ไปใส่เบ็ดต่อ ใส่เดือนหน่อยใส่แบบสีเด้อ
ครับ
เงาๆหน่อยอย่าไปเด็ดมัน เสียบเบ็ดกับเสียบให้เสือกให้เหยื่อลงไปครึ่งหนึ่งครึ่งของหวย แต่เบิ่งเด้อ
เมื่อกี้เห็นปลาซิว
เอาเด้อพี่น้องเด้อลองใส่เบ็ดครับผมถ้าลูกสายใส่
พอเห็นปลา
พอปลาช่วงนี้น้ำมาไหล
พอเห็นปลาซิว
ปลาซิวซ้ำปลาซิว น้ำมาไหลปลาเขาสิลอยอยู่ ไอ้ ลึกเติบ
นี่นะพออู้ตัวอ้วนอ้วนนะพอ
นี่ใส่เบ็ดลงไปลึกๆเขาขุดหวยไหมนะครับพี่น้องเนาะ
ปลาซิวอ้วน
ไปครับไป
อ้วนค่อนข้างอ้วน
มองได้อีกมองได้อีก
น่ะมอง
ลูกปลาคอที่นั่น
คือว่าโคนะ
ครับมา
วายุคืออ้วนค่ะ
ไป ครับ เหลือบ่ไปเฮ้า อันต่อไปครับผมพี่น้องลุ้นกัน เบิ่งคันหนึ่งคันหน้าเนาะ สองคันบ่
สามพันยาวนะ
มีเหลือบ่ฮัม สองคันนี่มาใส่ไปขึ้น พ่วมใส่เบ็ดแล้วครับผมยางย่าม สองคัน เบิ่งคันคุณเบิ่ง คันปีคือจมแห้งแต่ ยกเบิ่งฮัม มีเหลือบ่ คันปีดิ เหลือโอเคไปพักผ่อนเนาะ ครับผมพักผ่อนครับพี่น้องพักผ่อนค่อยยามอีกรอบนึง ลุ้นกันว่ามันสิเป็นจังไดครับผม นี่ครับผมพี่น้องกระสูบน้ำใส่เขาครับผม รอเวลาอีกข้าวนึงครับผม ช่วงนี้เขากำลังงาม เอากลับไปนั่งพักผ่อนจักหน้อยนึงครับผม ให้น้องพี่โอมตกในร่องน้ำครับมานี่ครับมาสันมา เบิ่งเบิ่ง ยกค่อยๆยกค่อยๆยกค่อยๆเด้อ
ถอดบ่ได้
เดี๋ยวยกขึ้นเบิ่งก่อนยกขึ้นเบิ่งก่อนถือบ่
อียั่ว
เออเดี๋ยว
อุ้ย
ไปยังเดี๋ยวไปยังไป
อุ้ย
ไปยัง
ใหญ่อยู่เลยนี่
ปลานิ่นไงนะ
บ่ใหญ่นี่หว่าเนื้อใหญ่ นี่แต่กระไดอยู่
มาขึ้นมาขึ้นมามันสิตกสะ ขึ้น ไปเอาคูเยอะมา
ใช่นี่บ่เคยผิดหวังติดตลอด
ฉันยังไม่หลาย
ฉันนี่บ่เคยผิดหวังติด
พอได้กับเขาอยู่
ยัง
ยังจำเลยตัวนี้
พอมีกับข้าวอยู่นะ
ถอดเบ็ดกัน
ขีบเนี่ยมันอันตรายกับผมหลายรอบแล้ว เคยถือหลายรอบแล้ว
เหยื่อใส่เดือนครับผมบ่ผิดหวังพี่น้องนี่ต้องไปขุดอีกละ หาอยู่หากินครับผมพอได้กับเขา
โอ้ โหยังคมเหมือนเดิม นี่แหละก็คือถือตัวนี้มันเลือดแตกเลย
มันเห็นปะ
นี่นะ บ่ติด
เดี๋ยว
บ่ติดเลยติดนั่น ติดบ่ บ่ติดนั่นบ่
ยืม
เนี่ยมันจะไป
เมิดยืมเมิดยืมเมิดจะพอใส่เหยื่อก่อน ใส่เดือนครับผมเลือน้อย กูมาครับ ถือคำ
เมื่อกี้ผมเห็นปลาอยู่ แต่มัน
ถือว่า
หลากไปติดใหม่นะเมื่อกี้ผมเห็นปลาอยู่เลยแบบ
มันติดทางใหม่ เดี๋ยวพอลงไปเบิ่งเด้อ ขากล่องกับบ่ได้มากบ่อย่าว่ากันนะพี่น้องเนาะ
หาของอยู่ทางรถ
ขากล่องนะ ขากล่องพอเอาไปเถอะ ป้ายังแหนม
บ่รู้อะ
รุดหรือมั้งนี่ รุดแล้ว
ดูเดี๋ยวนะ
ครับ
เสียดาย
ใส่เหยื่อก่อนพี่น้องใส่เดือนใส่เดือนเฮ้า หยิบใส่เดือนตัวใหญ่ๆมาครับ
หลัง เห็นตัวยาวๆ มันจะมาสิขาดมัน
เดี๋ยว ครับ คอยเราลุ่นครับพี่น้อง
มันนี้มันสิขาดนะพ่อ เสียดาย เดี๋ยวเอาเข้าหลัง โอ
อู้
้
ลูกไงปลาคอไง
ไงอุ้ยดุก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 ตัวนี้
มาทางพี่แอมมาทางนี้เอากูมา
อุ้ยดุกหรือคอ ครับพ่อ
ลูกไงลูกไง
นี่ดุกนา ดุกนาใหญ่
สุดยอดครับพี่น้องพาลูกสายหาอยู่หากินมีใส่เดือนปะ สองแล้วครับผม
เรือเหลืออยู่ แต่ส่วนมากปลามาสิทับอยู่
ถ้าต้องกุดอีกอยู่แล้วมันบ่
อาจจะมี นั่นน่ะตัวหนึ่งอ่ะตัวสั่นๆไม่ขาด
นี่
โอ้บอกดุก
โอ้
ดูน่าเสียดายด้วย ไม่ได้ประกอบ
ปลดก่อนปลดก่อนส่งแบตพอเด้อ
ครับ
หามึงใส่เลยถึงเลยมันสิไหวมันติดจะได้หำ ไปยังนี่
ก็ดุกอีกแล้ว
ปลาดุกปลาคอ
เมื่อวานอาจจะดุก
อู้ดุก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 เหลืองไง
เพาะขึ้นมาก่อนอุ้มยานมันรุดตัวไงเลยสิ น่าเสียดาย ถ้ามันรุดมา
โอ้นี่ปลดขึ้นไปเลยครับ
อุ้ยมันบริวารมาติดตัวนี้
หามดึงไป ดึงไป ใส่เลยถึงเลยเนาะ
นี่
ลากลากไปลากไป
มันบริวารมาติดผมมันแบบกินเลยไหม
<laughs>
มันกินเลย ต้องใช้มันทาเขมือบด้วยแหละ
สุดยอด ไอ้ยะไอ้ลากไปพุ่น เป็น
รอเขมือบ
อุ้ยลุกหน้าพี่น้อง
อืม
อ่อนซ่อนนะเนาะ
เอา
เอาแขนอมเทียบมั้งเอาขวดเอาเทียบมั้ง
ปวด
เออไงกูขวดตัวครับ
โอ้โหแขนอุ้มแบบ
เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดก่อนนะครับเด้อพี่น้องโอ้หาอยู่หากินหมันพาลูกไส้หมันครับผมเมียใส่เดือนครับ
มาเลย
พี่โอมบินการแห้ง น้ำเนาะ ใส่เลยถึงเลยเนาะ
อะไรถูกด้วย
ลูกไส้บอกว่าอะไรบอก เปิดกล่องไว้น้ำแน่มาหามันถือลูกไส้ว่า
ถ้าได้ก็เที่ยวอีก
ไงแห้งวะ
อย่างนี้ก็เที่ยว ง่ายกว่าหลายอยู่
เสียบใหม่ครับ
ใช้เลยติดเลยอีกก็บ่เอาเลยนี่
โอเค ไปใส่เหยื่อคันอื่นเถอะ
อ๋อไม่ยัง
ไปครับมาพี่
มันติดอีนี่จ้ะแค่เอามาโพสต์ซื่อๆบ่
เหยื่อเฮาเรือป่ะนี่
ฮะ
เหยื่อเฮา
อุ้ยมืดอีแล้วว่าเหลือแต่ตัวสั่นๆ
สุดท้ายเบิ่ง เพื่อจะได้คือบ่ ยกเบิ่งก่อน เฮ้ย
อุ๊ยเดี๋ยวยัง
ปลาอะไรครับ
ปลายัง
เดี๋ยว
ถอดก่อน
เอาไปโทรศัพท์มาพอถือโทรศัพท์ไป เดี๋ยว ยกค่อยๆเบิ่งยกค่อยๆเบิ่งกันยกตัวกัน
บ่ขึ้น บ่ขึ้น
ปลาขะแยงหรือปลากด
บ่หูยกแล้ว
เอายกมา
อู้อู้ ติด
เดี๋ยว
ติดตัวหน่อยเฮ้ย
พอลงไปดึงยา
โอ้เจอ
ให้เบิ่งโอ้ยางมายางมายางมาเบิ่ง
อู้เลือดไหม ตัวน้อยติดเลือดขนาดนี้
ปลากระแยงไข่มาปลดมาครับยางก่อน อันล่าพี่น้องเอ้ยพี่โอมว่าดึกแล้วดึงค่อยๆครับ
อุ้ยไปนี่นี่แล้วนะ
เอามา
นี่นี่เหรอ
เงี้ยหมดพอดีเนาะ
ปกติเดี๋ยวจะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ปลาจา ปกติเขาเดี๋ยวจะปลาอย่างนะพ่อ
ปลาเอียงดอก
ของสมๆไหม
เอาพี่น้องคอยว่ากันเนาะครับเนาะพอกันยังสาวหาอยู่หากินครับผม
ของสมๆไหมพ่อฟันคม
ฟันครับผมเอาว่างไว้ครับ
ๆมันดิ่นอะ